บริษัทปิโตรเลียมไทย คอร์ปอเรชั่น จำกัด ร่วมกับสมาคมคนพิการภาคตะวันออกและสมาคมคนพิการจังหวัดนครนายก จัดโครงการฝึกงานมาตรการ 35 หลักสูตรการทำเบเกอรี่ 600 ชั่วโมง ให้แก่ผู้พิการจำนวน 63 คน เพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้พิการ ที่ศาลาประชาคมวัดบุ่งกระเบา ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก นางมาเรียนจันทร์สิงห์ นายกสมาคมคนพิการจังหวัดนครนายก จัดโครงการฝึกงานมาตร 35 หลักสูตรการทำเบเกอรี่ 600 ชั่วโมงให้แก่ผู้พิการจำนวน 63 คน โดยบริษัทปิโตรเลียมไทย คอร์ปอเรชั่น จำกัด ร่วมกับสมาคมคนพิการภาคตะวันออก ที่ให้การสนับสนุนโครงการพร้อมส่งวิทยากรคนพิการมาถ่ายทอดแบ่งปันความรู้ความสามารถเทคนิคและวิธีการต่างๆ ให้กับผู้พิการในจังหวัดนครนายกในหลักสูตรการทำเบเกอรี่ในทุกกระบวนการจากผู้ที่ไม่มีพื้นฐานในเรื่องดังกล่าว ได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจนทำได้ทำเป็นและนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต ซึ่งถือเป็นการให้โอกาสแก่ผู้พิการได้รับความรู้ความเข้าใจในกระบวนการผลิตที่ทันสมัยและเป็นที่ต้องการของตลาดผู้บริโภค ในการฝึกอบรมตามหลักสูตรที่ใช้เวลายาวนาน จนเกิดความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ทั้งขั้นตอนการผลิตแล้ว ทางโครงการยังมอบอุปกรณ์ต่างๆ ให้ในการผลิตเบเกอรี่ให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกคน เพื่อไปต่อยอดผลิตเป็นสินค้าที่สร้างรายได้สร้างอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนให้กับผู้อบรมได้มีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนต่อไป
การจ้างงานมาตรา 35 ซึ่งถ้าทำโครงการแบบนี้แล้วคนพิการเราจะได้ผลประโยชน์โดยตรง นะคะ ท่านก็เขียนโครงการ ยื่นบริษัทปิโตรเลียมไทย นะคะ ที่นี่ 63 คน ก็หนึ่งก็ได้ความรู้นะคะ ได้ความรู้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพนะคะทำขนมขายนะคะ จะเป็นขนมซึ่งโครงการตรงนี้มันจะมีขนม เบเกอรี่เนี่ยมี9อย่างค่ะ 9 อย่าง อันเนี้ยที่เราจะไปต่อยอด สามารถไปทำขาย เลี้ยงครอบครัวได้นะคะ ถ้าทำจริงๆจังๆหรือว่าอันเนี้ยมันจะได้เกิดผลประโยชน์เยอะค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฝึกงานแล้วค่ะ ฝึกงานการตลาดด้วย เราไม่ได้สอนเรื่องการทำขนมอย่างเดียว เราสอนถึงการตลาด ทำยังไงนะคะ เราจะมีวิทยากรมาสอน การตลาดการ packing ของอะไรพวกนี้ค่ะ ว่าให้มันเข้ากับสมัยใหม่ หรือน่ากินน่าอะไรมากขึ้น ให้เตาอบค่ะ เตาอบกับเครื่องตีแป้ง นะคะ ให้เตาอบกับเครื่องตีแป้ง ให้เลยค่ะ ได้เลย เขาจะให้อุปกรณ์ ส่วนมากก็จะอบรมความรู้ หรือว่าเวลาเราไปเรียนเนี่ยต้องเสียวิชาละอย่างน้อยๆ 3,000 นะคะ ค่าเรียน อันนี้เราฟรีทุกอย่าง เลยค่ะ สามารถประกอบอาชีพได้เลย
นะครับผมต้องขอขอบพระคุณบริษัทปิโตรเลียมไทย คอร์ปอเรชั่นนะครับที่เป็นเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีที่จัดสรรงบประมาณมาให้นะครับแล้วต้องกราบขอบพระคุณครับท่านนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับต่อมาก็เป็นสมาคมคนพิการจังหวัดนครนายกนี่แหละครับที่กรุณาดึงโครงการดีๆนะครับอบรมเบเกอรี่นี่100 วัน 600 ชั่วโมงนะครับจากการที่เข้ามาร่วมโครงการอบรมเบเกอรี่ในครั้งนี้นะครับ ผมได้รับประโยชน์นะครับกับผู้อบรมทั้งหมดเนี่ย63 ท่านนี่ถามว่าได้รับประโยชน์อะไรนะครับประการแรกเลยนะครับความรู้ในการเรียนเบเกอรี่ 9 อย่างแต่ 9 อย่างนี้สามารถไปต่อยอดนะครับต่อยอดเป็นขนมต่างๆนี่ได้เป็นร้อยๆอย่างเลยนะครับไม่ใช่ว่า 9 อย่างนี้คุณทำได้แค่ 9 อย่างนะครับ 9 อย่างนี้คุณพลิกแพลงไปแต่ละอย่างแต่ละหน้าเนี่ยอย่างชิฟฟ่อนเนี่ย ท่านจะทำเป็นหน้าฝอยทองเป็นหน้าสังขยาเป็นว่าเป็น ชิฟฟ่อนมะยงชิดได้ไหมหรือว่าจะทำเป็นชิฟฟ่อนมะดันเนี่ยในอนาคตก็อาจจะทำได้นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับคือหนึ่งเนี่ยความรู้เนี่ยเกิดกับผู้ที่มาเข้ารับการอบรมอันนี้คือ 100% ที่ได้นะครับ63 คนเนี่ยต้องได้อย่างน้อยต้อง 2-3 วิชาต้องได้อยู่แล้วอันนี้ก็คือความรู้ที่ท่านเหล่านี้ที่ได้รับจากการที่เข้ามาอบรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับการเรียนรู้ตัวนี้ สร้างเสริมประสบการณ์ให้กับผู้ที่สนใจที่จะเป็นนำไปต่อยอดนะครับโดยเฉพาะกลุ่มวีลแชร์กลุ่มผู้พิการหลายๆประเภทที่เข้ามาอบรมแม้แต่ผู้ที่ดูแลคนพิการเนี่ยที่เข้ามามีโอกาสได้เข้ามาอบรมในครั้งนี้ก็สามารถนำวิชาชีพเหล่านี้ครับนั่งทำอยู่ที่บ้านเลยครับ ท่านทำอยู่ที่บ้านเลยแล้วท่านหาตลาดใกล้บ้านก็ได้อย่างที่ท่านนายกมาเรียมท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยตลาดนัดในนครนายกเราเยอะแยะแล้วก็ร้านกาแฟ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน